โบ ณัฏฐาเตือนม็อบและกองเชียร์ถ้ามีหลักการจริงต้องกล้าพูดว่าอะไรผิด และควรแยกการชุมนุมออกจากจลาจล เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีม็อบกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นม็อบราษฎรทะลุแก๊สพลเมืองโต้กลับแล้วก็อื่นๆเนี่ยได้ออกมาชุมนุมนะครับปิดถนนทั้งหมด8จุดนะครับแล้วก็มีการเดินขบวนมีการก่อวินาศกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงพลุปาประทัดใส่เจ้าหน้าที่แล้วก็รถของประชาชนทั่วไปรวมถึงมีการเผาทำลายรถตำรวจด้วย ได้คุณโบ ณัฏฐามหัทธนานะครับได้ออกมาแสดงท่าทีวิพากษ์การกระทำของม็อบรวมทั้งยังตั้งคำถามนะครับต่อกองเชียร์ม็อบแล้วก็สื่อต่างๆในหลายประเด็นดังนี้ ข้อแรกนะครับคุณโบบอกว่า หากคนที่สนับสนุนม็อบเนี่ยมีหลักการที่คงเส้นคงวาเห็นอะไรผิดก็ต้องบอกได้ทันทีว่ามันผิด ไม่ใช่ต้องดูก่อนว่าเป็นพวกใครไม่ใช่ว่าพอกระแสดีคนเชียร์ม็อบเยอะก็บอกว่าเป็นสันติวิธีแต่ถ้าผิดเวลาเสียบรรยากาศมีการใช้ความรุนแรงก็ดันบอกว่าเป็นมือที่3ไม่ใช่พวกเรา ข้อ2นะครับคุณโบบอกว่าอย่าโรแมนติกกับคำว่าม็อบไร้แกนนำเพราะม็อบที่ไร้แกนนำคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เช่นว่าเราไปยืนเปิดไฟฉายพร้อมกันไปทำเสร็จแล้วก็กลับ อย่างนี้เรียกว่าม็อบไร้แกนนำนะครับแต่ถ้าเป็นการเดินขบวนนะครับสร้างความเดือดร้อนนะครับมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่เนี่ยมันไม่ใช่ม็อบไร้แกนนำแต่มันคือม็อบไร้คนรับผิดชอบ ข้อ3นะครับคุณโบบอกว่าเรานะครับควรที่จะเรียกการกระทำนะครับที่ไม่ใช่เป็นการชุมนุมเรียกร้องตามเป้าหมายของรัฐธรรมนูญว่าเป็นการชุมนุมได้แล้วเพราะว่าการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญนะครับต้องไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญเกินกว่าเหตุ แต่ถ้าเป็นการรวมตัวในสถานที่ไม่เหมาะสมและก่ออันตรายแก่บุคคลอื่นทำร้ายเจ้าหน้าที่ปาประทัดใส่รถคนอื่น นั่นไม่ใช่การชุมนุมตามเป้าหมายของรัฐธรรมนูญ เมื่อมีคนนะครับมาตอบโต้แล้วก็แสดงความไม่พอใจนะครับต่อท่าทีของคุณโบนะครับโดยอ้างว่าการใช้ความรุนแรงเนี่ยเป็นเรื่องปกติของการชุมนุม คุณโบนะครับก็ตอบกลับไปว่ามีคนไม่พอใจ แล้วก็บิดเบือนถ้อยคำและคนประเภทนี้แหละที่ไม่ว่าจะม็อบจะทำระเบิดเพลิงนะครับจะปาระเบิดจะชวนกันไปบุกเซเว่นหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยก็พร้อมที่จะเรียกมันว่าสันติวิธี นอกจากนี้นะครับคุณโบยังได้แชร์คลิปนะครับที่มีการแสดงถึงกรณีที่ม็อบเนี่ยได้ปาประทัดยักษ์ใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงยิงเข้าไปที่ท้องรถของประชาชนทั่วไปด้วย ซึ่งคุณโบนะครับก็บอกชัดเจนเลยว่าการกระทำแบบนี้มันทำให้คนเนี่ยที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้นก่อนที่จะปั้นแต่งวาทกรรมหลังคีย์บอร์ดเพื่อมาสร้างความชอบธรรม ให้หันมามองสิ่งที่เกิดขึ้นจริงด้วย จริงๆเรื่องนี้นะครับผมก็คงต้องขอเสริมคุณโบนะครับว่าหากจะเรียกการกระทำที่ถูกต้องเนี่ยเราอาจจะไม่เรียกแล้วว่าเป็นการชุมนุมหรือว่า protest นะครับเพราะว่าการชุมนุมที่แท้จริงเนี่ยจะต้องเป็นการเรียกร้องแล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรงอันนี้เป็นการชุมนุมที่ทางรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดให้เป็นเสรีภาพของประชาชน แต่ปัจจุบันนะครับการก่อวินาศกรรมต่างๆการใช้ความรุนแรงการเผาทำลายการยิงประทัดการ ลามปามไปจนถึงคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยอันเนี้ยเราน่าจะเรียกมันว่าการจลาจล สำหรับเรื่องต่อไปนะครับทริปล่มไบเดนกลับลำบอกยังไม่ตัดสินใจไปซาอุ ดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกากับซาอุดิอาระเบียนะครับจะยังไม่สามารถสมานช่องว่างระหว่างกันได้อีกสักระยะหนึ่ง ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับเริ่มมีข่าวออกมาว่าทางการสหรัฐเนี่ยต้องการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียเสียใหม่ หลังจากที่ไบเดนนะครับเคยเรียกมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียนะครับว่าเป็นพวกพาริอานะครับซึ่งหมายถึงคนป่าเถื่อนคนนอกคอกหรือว่าคนชั้นต่ำจากกรณีนะครับที่มีการสังหารนะครับคู่ขัดแย้งทางการเมืองแล้วก็นายจามาลคาซอกสกี้นะครับพลเมืองสหรัฐในปี 2018 ทำให้ในช่วง 2-3 ปีหลังมานะครับ ท่าทีของซาอุดิอาระเบียต่อสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างจะห่างเหิน กลับกันนะครับซาอุเนี่ยได้แสดงท่าทีในการสานสัมพันธ์กับทางจีนแล้วก็รัสเซียมากขึ้น จนทำให้นะครับเริ่มมีคนทักท้วงว่าสหรัฐเนี่ยกำลังเสียพันธมิตรหลักในคาบสมุทรอาระเบียให้กับฝ่ายตรงข้าม จนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีข่าวจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงในทำเนียบขาวว่านายโจไบเดนนะครับมีกำหนดการในการเดินทางไปพบกับโมฮัมหมัดบินซาลมานนะครับมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียเพื่อรื้อฟื้นความสัมพันธ์กันใหม่ แต่แล้วนะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไบเดนก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาเนี่ยยังไม่ตัดสินใจว่าจะเดินทางไปซาอุดิอาระเบียเมื่อไหร่ ทั้งนี้นะครับการออกมาปฏิเสธการเดินทางครั้งนี้ของไบเดนเนี่ยเกิดขึ้นเพียง1วันหลังจากที่สสพรรคเดโมแครตและก็กลุ่มสิทธิมนุษยชนต่างๆเนี่ยพากันออกมากดดันและก็คัดค้านความร่วมมือระหว่างสหรัฐและก็ซาอุดิอาระเบีย แต่ปัญหาสำคัญนะครับที่ไบเดนและก็รัฐบาลสหรัฐต้องเจอในเวลานี้ก็คือการที่ราคาพลังงานในสหรัฐเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากหลังจากที่สหรัฐนะครับคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซีย ทำให้สหรัฐเองเนี่ยต้องพึ่งพาแหล่งพลังงานจากประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นศัตรูเก่าอย่างเวเนซุเอลาที่สหรัฐนะครับทั้งคว่ำบาตรแล้วก็เข้าไปสนับสนุนการรัฐประหารล้มรัฐบาลแต่ก็ล้มเหลว หรือแม้กระทั่งพันธมิตรเก่านะครับอย่างซาอุดิอาระเบียนะครับที่เริ่มเหินห่างในเวลานี้แต่สหรัฐนะครับ ก็ต้องพร้อมนะครับที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อจะแก้วิกฤตราคาพลังงานในประเทศให้ได้ เพราะหากว่าไม่สำเร็จนะครับการเลือกตั้งครั้งหน้าประชาชนชาวอเมริกันนะครับก็อาจเทใจนะครับไปให้ผู้สมัครแนวเดียวกับนายโดนัลด์ทรัมป์ ที่มุ่งจะแก้ปัญหาในประเทศมากกว่าการที่จะไปยุ่งกับการเมืองโลกจนส่งผลกระทบกลับมาสู่คนอเมริกันแบบที่นายไบเดนทำสำหรับเรื่องต่อไปนะครับ โชว์แอคหลุมซะ Elon Musk บีบ Twitter โชว์บัญชีปลอมทั้งหมดหากอยากให้เขาปิดดีล Twitter สำนักข่าววอชิงตันโพสต์นะครับรายงานว่า Elon Musk เนี่ยได้บีบให้ทางบริษัท Twitter นะครับต้องส่งมอบข้อมูลการทวิตรายวันให้กับเขาเนื่องจากว่าอีลอนเนี่ยต้องการทราบนะครับถึงตัวเลขแอคหลุมนะครับหรือว่าบัญชีปลอมหรือพวกสแปมบอททั้งหมดที่มีในระบบ เพื่อที่จะประเมินตัวเลขนะครับที่เหมาะสมในการที่เขาจะเข้าซื้อ Twitter โดย Twitter นะครับระบุว่าจะให้ความร่วมมือในการแบ่งปันข้อมูลแก่ Elon Musk เนี่ยอย่างต่อเนื่องแต่จะอนุญาตให้มัสก์เนี่ยเข้าถึงข้อมูลทวิตรายวันได้เพียงบางส่วนเท่านั้น ในขณะที่ Elon Musk นะครับได้ทำข้อตกลงในการเข้าซื้อ Twitter โดยมีผลผูกพันทางกฎหมายเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวนะครับก็ได้ออกมาลั่นวาจาเลยว่าข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยจะไม่สำเร็จเลย เว้นแต่ว่า Twitter นะครับจะยอมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับจำนวนสแปมบอทหรือว่าบัญชีปลอมที่มีอยู่มากมายบนแพลตฟอร์มแห่งนี้ โดยแอคหลุมสแปมบอทหรือว่าบัญชีโซเชียลมีเดียปลอมเหล่านี้นะครับเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานหลายปีแล้ว เนื่องจากว่าผู้ลงโฆษณานะครับต้องอาศัยตัวเลขบัญชีผู้ใช้ในการยิงโฆษณา ซึ่งหากว่าเป็นบัญชีปลอมก็จะทำให้ผู้ลงโฆษณาเนี่ยเสียเงินอย่างสูญเปล่า หรือได้การยิงโฆษณาที่ไม่แม่นยำ นอกจากนี้นะครับสแปมบอทเหล่านี้ยังถูกใช้ในการกระจายข้อความและเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเพื่อประโยชน์ทางการเมืองด้วย ที่ผ่านมานะครับ Twitter เองก็ได้มีการเปิดเผยตัวเลขนะครับของสแปมบอทต่อคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา โดยปารัก อากราวันนะครับ CEO ของบริษัท Twitter เนี่ยได้เคยแจ้งไว้นะครับว่าตัวเลขในบัญชีปลอมของ Twitter เนี่ยต่ำกว่า 5% ของบัญชีผู้ใช้ทั้งหมด แต่ Elon Musk นะครับไม่เชื่อแล้วก็ได้โต้แย้งขึ้นมาเลยนะครับว่าแอคหลุมใน Twitter เนี่ยน่าจะมีราวประมาณ 20% หรืออาจจะมากกว่านั้นเสียด้วยซ้ำทั้งนี้นะครับนอกจากที่ว่า Elon Musk เนี่ยต้องการตรวจสอบในเรื่องนี้แล้ว ฝ่ายกฎหมายนะครับแล้วก็นักการเมืองจากพรรครีพับลิกันเองนะครับก็ต้องการตรวจสอบเรื่องนี้เช่นกัน โดยเคนแพ็กสตันนะครับอัยการสูงสุดรัฐเท็กซัสประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับว่าจะเข้าไปตรวจสอบ Twitter กรณีที่มีผู้ร้องเรียนว่า Twitter นั้นรายงานข้อมูลเท็จเกี่ยวกับจำนวนสแปมบอทในแพลตฟอร์มของตน สุดท้ายนะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจำนวนแอคหลุมใน Twitter เนี่ยแท้จริงแล้วมีจำนวนเท่าไหร่ และมันจะส่งผลกระทบต่อการเข้าซื้อ Twitter ของ Elon Musk มากน้อยขนาดไหน